กำไฟอีกเมืองหนึ่งบัดนี้ก้าวมาถึงอีกเมืองหนึ่งบัดนี้ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองกะลิงคราช กะลิงคราชเด้อลูกหล่ะกะลิงคราชเด้บ่แม่นกะลิงกะลาดเด้ กะลิงกะลาดมันพะโวพะเวแล้วนะเมืองนี้เป็นจังไดอยู่ในอินเดียเมืองนี้นะก็อยู่ในชาดกพระเวสสันดรเมืองกะลิงคราชนี่ นะ เป็นเมืองที่ตรงกันข้ามสุอย่างไป ทุกอย่างที่เมือง ศิวิราชหรือแคว้นสีพี่มีคือความเจริญรุ่งเรือง เมืองกะลิงคราชนี่ ตรงกันข้ามเลยบ่มีจักอย่างเอิ่นว่าตกกะลียุคเขายากมากแพงคนขาเข็นกันแย่งกันกินลักกันใส่ เว้านำกันบ่พอสีหาความตีขากันแห้งแล้งฝนบ่ตกโอ้ยก็สิเป็นประมาณอัน พุทธทนายข้อที่หนึ่งอ่ะโคถึกสีโตห้องอยู่หึมหำหึมหำฟ้องฟ้าห้องอยู่นั่นแต่บ่มีฮอดแต่ฝนลมพัดอยู่พอสิเย็นแน่ก็เศร้าซ้ำจริงๆอยู่ โอ้ยเฮ็ดจังไดพญาเจ้าเมืองกะลิงคราชปะ มันคือปะเป็นจังสี่เสนาอามาตย์มันเป็นจังไดสู่มึงปะไปเบิ่งให้กูแน่นะมันเป็นจังไดมาจังไดอัน บ้านเมืองเฮามันคือจังมีตะกะลียกคือจังมีลักมีโจรมีขโมยเข้าป่ากะบ่มีของทุกอย่างกะบ่ได้ปลูกพืชปลูกผักปลูกหยังปลูกข้าวปลูกน้ำกะจังบ่มีมันคือจังเป็นจังซี่ เฮ้อถ้าจังสันเฮาก็สิได้ เข้าถือศีลจักหน่อยอยู่ดอกว่าเพิ่นก็เว้านะพระเจ้าเมืองกะลิงคราชเนาะ เฮาสิถือศีลจักหน่อยหนึ่ง ถือศีล มันอาจสิมีผู้ใดเฮ็ดเป็นอาเพศเมืองจักอย่างหนึ่งฉะนั้นเฮาในฐานะเจ้าเมือง เฮาสิรับผิดชอบในการถือศีล เป็นประเพณีรักษาไว้ถือศีล มันอาจสิดีขึ้นว่าซั่นเจ้าเมืองกะลิงคราชว่าก็เลยบอกเสนาอำมาตย์เปล่าก็ประชาชนว่าพระราชาเพิ่นเห็นว่าฝนบ่ตกจักเทื่อหมู่เฮาอยู่ลำบากเขายากมากแพงเพิ่นถือศีลเพิ่นทรงศีลให้อยู่7 มื้อ 7 คืนเด้อพี่น้องเฮาเอ้ยว่าซั่นอันกัน พระหามากะปาประกาศไป เพิ่นก็ถือศีลถือมื้อที่หนึ่งก็แล้วมิตรที่ดีมื้อที่สองก็แล้วมื้อที่สามก็แล้วมื้อที่สี่ก็แล้ว จน7 มื้อ ก็ยังมีสีอยู่คือเก่าฟ้าก็ฮ้องอยู่บึมบัมบ่มีฝนจักเก่า ความยากความทุกข์มาเรียนเฮ็ดจังไดบัดทีนี้ฮะ โอ้ย เฮาก็อยู่มา7 มื้อเลยเด้ เสนาหบาทมันเป็นจังไดนี่ อัน จังสี่ได้ครับอัน พระองค์ท่าน เก้าขน่อยกับผมนี่ข้าพเจ้านี่เนาะ ว่า ถือศีลก็ดีอยู่ครับ แต่ว่ากับฝนบ่ตกคือเก่า สู้นะ สู้ ผมว่าข้าพเจ้าเว้ยกะสิผมกะสิผมนะกะสิข้าพเจ้ากับข้าพเจ้าซะเถอะ เอ้ยมันก็ว่าบ่เป็นเนาะ เอา บ่เป็นก็บ่เป็นหยัง อี เรื่องพูดภาษาราชาศัพท์นี่นะ ต้องให้เราแกอุ้ยแกพูดไม่ถูกแกพูดไม่ถูก คืออย่างนี้พระเจ้าค่ะเอามาจังไรละบาดนี้บักนี้ คือว่า ตามที่ได้ฟังแว่วๆมานะ ว่า ชาวบ้านชาวเมือง ทั่วถิ่นแคว้นแดนไหนก็จะกล่าวถึง ความอุดมสมบูรณ์ ของเมืองสีพีแคว้นสีพีนะ เมืองศิวิราชโอ้ยคักแท้อุดมสมบูรณ์โอ้ประชาชนเบ้ยคักหลายนะครับเอาคักหลายนะพระเจ้าค่ะโอ้ยเอาทักภาษาเถอะไว้ กูละเมื่อยน้ำสูแต่ เมืองแรงกูกับพ่อแห้งอยู่เลยมันจะเป็นอยากดังแปะความเบาสูอีกอยู่ห่ามึงเอ้ย ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่า ถ้าเรา ที่มาของฝนฟ้าที่อุดมสมบูรณ์และความรุ่งเรืองนั้นเกิดจากพญาช้างที่ชื่อว่าพญาช้างปัดปัดปัด ปัดปัดยังไงปัดอีหยังว่าปัดปัดเดี๋ยวนะ ปัดปัดปัดจะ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 นาเคน โอ้ปัจจัยนั่นบ่ ปัจจยาเคนปัจจยนาเคน นั่นแหละพระเจ้าค่ะ ปัดปัดจะจะจะนาเคนนั่นแหละ คือ ช้างปัจจยันตนาราเคนนี่นะเป็นช้างที่ช้างทรงจากเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นะ เพราะว่าวันที่พระเวสสันดรประสูติช้างสีขาวตัวเนี้ยช้างปัดปัดปัดตนาเคนนี่นะ ไปอยู่ในโรงช้างเลยแล้วจากนั้นมาก็เกิดความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองมาเป็นตลอดเลยนะพระเจ้าค่ะ เป็นความจริงมันบ่เนี่ย แม่นครับ สั้นได้การแต่ว่า ของสำคัญประจำบ้านประจำเมืองเขาเจ้าจังสีขั้นสิไปยืมคือสิบ่แม่นเนาะขั้นสิไปขอเขาคือสิบ่ให้ ไปลักดีบ่หมู่เฮาว้ย พระราชาพระเจ้าพระองค์จะบอกจังสั้นอุ้ยกับเว้าเล่นซื่อๆ ปะ ระดับเฮาเจ้าเมืองมาสิไปหาไปขอไปง้อไปล่อไปหลอยลักคนปานนั้นเอาจังสี่ไป สูเอิ้นมาหาเสนาอำมาตย์พามาเอาบักส้มคือจักหน่อยเด้อเอาพวกหนามองหมองจักหน่อยนึงเอาคือได้เอาหนามองหมองครับพระพุทธเจ้าค่ะพระองค์ท่าน โอ้มันก็จะได้ไปบอกให้เพิ่นเด้อตัวเนาะมึงเอาบักนาละลื่นไปซะบ่เอาบัก เว้าไทยไปนี่บ่คือจังได นะบักล่าซ่าซับสูงนี่ มีแต่เล่าสิ <laughs> เล่าสิสั่งกันแล้วเอาซุ่ม นาซื่อๆหนามองๆ ให้มันไปตีนาซื่อเราความจริงบ่แม่นเราความเท็จเด้ เอาบักเซาๆเลยเอาบักเบี้ยหัวตะดาน <laughs> เอาเจ้าหนี้กูแต่มาทวงหนี้แหละ ซุ่มยังเสียดมันด่าบอง <laughs> เอาไปจัดพราหมณ์มาทั้ง 8 คนเด้อ ให้พากันไปเมืองศรีวิราชแคว้นสีพี เพื่อสิไปขอกราบเข้าทูลต่อองค์พระเวสสันดร เล่าความจริงให้เพิ่นฟังอย่างละเอียด ขอความเห็นอกเห็นใจ ได้ข่าวว่าเพิ่นเกิดมาเพิ่นเป็นผู้มีน้ำจิตน้ำใจดี ทานทุกอย่างน้ำจิตน้ำใจดี คันผู้ใดเดือดร้อนเพิ่นทานหมด คันเฮาเข้าไปฮอดเพิ่นได้ จังใดจังใด พระเวสสันดรนั่นเพิ่นต้องประทานพร ประทานพางปัจจยนาเคนมาให้หมู่เฮา บ้านเมืองเฮาจังสิฮุ่ง จังสิฮ่มเย็นเป็นสุขได้ ไปจัดเตรียมพราหมณ์เด้อ เดินทางนะ ไป แล้วก็ปรึกษากันเบิ่งว่าสิไปจังใดมาจังใด เฮ็ดจังใดจังสิพ้อพระองค์ได้ จ้า พระคุณเจ้าค่ะ พระสันก็ว่าซั่นนะ นั่นปู่ก็พากไปนำแหน่จักหน่อย อันพอให้ลูกหลานได้เห็นภาพซั่นละสู อันอย่าจะพากันสั่งคันแข้วกูหลายล่ะ มันก็เว้านิทานนะสู นี่ก็นิทานแม่ กูว่าจังใดซั่นน่ะ กูบ่ได้มาท่องบรรยายธรรมคือจังพระเพิ่นเทศน์เด้ กูเว้านิทานเนาะ ก็แล้วแต่สูสิคิดน่ะ บ่เห็นเพิ่นแต่เพิ่นยังแหล่เนาะ กูก็เว้านิทาน <laughs> อันสร้าง กู หนูสร้างแต่บักพราหมณ์เว้าไทย <laughs> กูก็สร้างคือกันละสู